ดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ
เด็กอยู่เด้ มีดวง
มื้อนี้นะคะกลับมาพบเจอกันนะคะ ในคลิปนะคะของปู่ห้าเก้าสี่นะคะ เป็นฉายาใหม่ของปู่เลยเพราะว่าแนวทางตัวเลขของปู่ได้เข้านะคะห้าเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่งมาตามเจอเนาะพี่น้องหัวตามมาพ้อปู่นะคะ
คัดเบิ่งมัน
ปู่คำนวณมาโดนแล้วพี่น้องคะ
เบิ่งชุดก่อนชุดคัดอันนี้เห็นบ่สูตรมัน
อืม
เดี๋ยวเท่านี้ยังมีปัญญาเอานี่ชุดก่อน
ค่ะปู่ ค่ะ
เบิ่งเอา
เอามารอติดตามรับชมนำกันเลยพี่น้องให้ปู่เว้าสู่ฟังนะคะ
ยังบ่ ยังมีปัญญาได้เงิน
ว่าเขามาจักงวดติดแล้วนะคะเนาะได้เป็นไปมาจั่งใดงวดที่ผ่านมาคือได้แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะเอามารอติดตามรับชมนำกันพี่น้องเขามารับชมคลิปนี้แล้ว มักหรือว่าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเนาะพี่น้องเนาะเอาค่ะ พี่น้องคะเขามากราบนมัสการปู่พร้อมๆกันนะคะกราบนมัสการค่ะปู่
ตัดไอ้มันตัดตัวตัด
มันบ่หลายตัวเลยเด้อปู่
อืม
นี่แหละซุ่มคัดได้ตัวนี้
แต่ว่าเลขบ่หลายตัวชุดเต็มก็น่ะ
เขาสู้งวดบ่ปู่เขา
เขาคู่งวดตามเฮ็ดมาเขา
อืม คือชุดเต็มนี่บ่มีพลาด
อืมนี่แหละเฮ็ดมามันคัดออก
โอ้เฮ็ดหลายสูตรบ่ปู่มาชนกัน
หลายสูตรบัดมาใส่กัน
อ๋อ
มื้อใดเขาทั้งบนทั้งล่างงวดห้าสามห้าศูนย์
เว้าง่ายๆอั่นปู่เฮ็ดสองสามสูตรแล้วมาเฮามาคัดอีก
อืม คัดอีก
คัดกรองโค้งสุดท้าย
อืมนั่นล่ะ
อืม
ว่าตัวคัดแล้วมามาพลาด
อืม
สายวิ่งสายรูดนี่รูดเลย
อืมรูด
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
อืมตัดทิ้มเลยว่า
มาเลย เอามันเลข
นั่นล่ะสูตรก่อนเฮ็ด
ห้าสามสามห้าโอ
สูตรนี้มันก็วิ่งตัวเดียว
้
วิ่งตัวเดียวงวดงวดใหม่เนี่ยสันปู่งวดใหม่นี่ได้วิ่งหยังนี่งวดใหม่นี่
หากับ อืมงวดก่อน
ได้เฮ็ดบ่วิ่งได้
ล่างแม่นบ่นี่
งวดนี้ล่างงวดนี้วิ่งมันวิ่งเจ็ดตัวเดียว
เห็นบ่
ล่างแม่นบ่
แต่
เจ็ดเม็ดเดียวเป็นล่าง
ล่างอืม
อ๋อ
พร้อม
อืมแต่ว่าแปดมันวิ่งกัน
บน
บนมันวิ่งแปดกับสาม
แปดกับสาม
งวดนี้วิ่งบนแปดกับสาม
อืมตามที่เฮ็ดมันมันมีสูตรมัน
อ๋อแต่ว่าล่างนี่วิ่งเจ็ดตัวเดียวเลย
สูตรวิ่ง ล่างวิ่งเจ็ดตัวเดียว
พลาดจักเที่ยบ่คะเลขวิ่งปู่
มันไม่ล็อกมัน
โอ้มัน มันหลายสูตรเนาะใส่กันมันก็เคยผ่านอยู่แต่ว่าคันเราซื้อเอา
คันมันมีคันมันมีเจ็ดตัวใดก็นำตัวนั้น
รวม คัดใส่กันมันมาเจ็ดแฮงว่าเจ็ดกับ
อืม โอ้เฮงว่า
อืมเกียรมาแห้ง
หกอะน่ะ อืม
เจ็ดกับหกมาหนึ่งตัวบัดนี้
บ่ไง
อืม
เจ็ดมาแรง
อืมมันมาเจ็ดกับหกงวดนี้
อืม
สูตรมันนั่นน่ะเรียกกันได้สูตรที่เฮ็ดไว้
ล่างอย่างเดียว
สูตรล่างมันวิ่งมันเจ็ดกับหกมา
ค่ะ เอาพี่น้องเบิ่งรับชมนำกันงวดที่ผ่านมาแตกสามโตเนาะค่ะเนาะ
ตรงสูตรนี้มาหากับหกบาดนี้ก็เลยหาตัวคัดใส่กันมันหลายสูตร
ค่ะ
อืม
มันหลายสูตร อันนี้เป็นสมุดสูตร
อืมสูตร
ของปู่เฮ็ดเด้พี่น้องก็สิลายตาแหน่แต่ว่าเพิ่นก็
สูตรนี้ล่างอย่างเดียว
อืม
เอ่อสูตร
นี่ตัวสูตรของเขานี่มานี่สูตรเต็มมัน
ชุดเต็มชุดเต็มนี่เข้าตลอดครับ
ห้าหกเจ็ด แบบมันเขาเข้าตัวนี้
อ
ทั้งบนทั้ง
มัน
ืมชุด
ล่าง
อืมนี่แหละ
เต็มเขาตลอด
ที่สูตรคัดเต็มขึ้นมันจะมีมามาคัดมาบ่คัด
เอ่อโอ้โอ้คัดออกจากตัวนี้
ล่าง
แล้ว
ล่างเป็นล่าง
แล้วมาคัดใส่ตัวนี้ว่ะ
บนเป็นบน
มาคัดใส่ตัวนี้
เข้าตัวตรงพร้อม
เออมันเหลือเหลือตัวนี้ว่ะนี่
อืม
อืมมันเหลือ
เลขหกหาง
อืมหกหางบัดมาสูตรนี้มาคัดใส่อีกแล้วนี่
อ๋อ เอามาคัด
อืม
มันหลายสูตร
ใส่อีก อันนี้เป็นของงวดนี้บ่นี่ปู่
อืม แล้วซุมว่าเอามันมันเป็นเลขคัดมันหลายตัวมันคัดได้มันสิคัดเหลือห้าเจ็ดนี่
งวดนี้ให้คัดเด่นเหลือหาเจ็ดตัวเดียว
นี่ เออ
อืม
สูตรมันนี่มาเฮ็ดสูตรมันมันวิ่งหกกับเจ็ดคือเลขวิ่งหัก
หกกับเจ็ด
โอ้
หกเจ็ดใส่เลยนี่นี่สูตรเลขวิ่ง
โอ
สอ้งตัวมาตัวนี่มาหกกับ
อืม
ค่ะ
เจ็ดนี่
สองตัวมาตัว
นี่พี่น้องหกกับเจ็ด
แต่แต่ว่าปูหนักเจ็ด
เออนักเจ็ดหกเจ็ด
หนักเจ็ด แล้วแล้วคัดเน้นมาแล้วนี่เหลือ
ร่องหก
อืม
หาเจ็ด
เออประมาณเจ็ดห้า
แต่ว่า
หาเจ็ดหาแปด
อืม
อืม
หาสี่หาหกบัดนี้มาคักๆคือหาเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เอาเดี๋ยวเขียนใส่ตัวใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นสูตรเลขล่าง
อาจสิลายตาเด้อครับเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่ง
หลายสูตร
เดี๋ยวสิเขียนให้
นะคะ
เฮ็ด
ใหม่
เฮ็ดไว้ซื่อๆเนาะ
ค่ะ
อืม
มัน
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้แยกเนาะพี่น้องเฮ็ดไว้
หกกับเจ็ดหนักไปที่เจ็ด
บ่ได้เฮ็ด
ซื่อๆผู้อั่น
เจ็ดเม็ดเดียวคือลางมันบ่ปู
คือล่าง
เอาสูตรบนให้เบิ่งในบัดค่ะ สูตรบนบัดนี้
นี่ล่ะเพิ่นว่าแต่กี้ไปลี้อยู่ไส
แต่กี้ไปรีอยู่ไสมาที่เพิ่นว่า เอาพี่น้องคนตามหาจนพ้อบุกถึงรังนะคะ แตกหาเก้า
เข้าตัวตรงพร้อมเด้อพี่น้องล่างเป็นล่างบนเป็นบนครับ
แตกหาเก้าสี่นะคะเนาะถือทั้งบนทั้งล่างงวดเมื่อกี้ชุดเต็มนะได้ปูเอาให้เบิ่งอยู่
นี่สูตรบนมันเข้ามาเนี่ยหกเจ็ดแปดตัวหลักหลักกันสิบมันเอาหลักนี่หลักหน่วยมันศูนย์กับหนึ่ง
หลักหน่วยใช่ค่ะหลักหน่วยหลักหน่วยนี่พลาดบ่ค่ะ
อืม
บ่บ่พลาดบ่พลาด
โอ้หลักหน่วยก็บ่พลาดเอามื้อนี้พี่น้องแฟนคลับทางช่องสิได้ฮอดหลักหน่วยหลักหน่วยนี่
หลักหน่วยศูนย์กับหนึ่ง
เป็นบนหรือเป็นล่างคะ
เป็นล่างเป็นบน
บนอย่างเดียวสูตรนี่
บน
บนศูนย์กับหนึ่ง
อ๋อสูตรบนอย่างเดียว หลักหน่วยศูนย์กับหนึ่งบน
บาดตัวนี้มาส้นส้นศูนย์เก้ากับศูนย์มาส้นหนึ่งหลายสูตรคือสูตรตัวศูนย์มันส้นศูนย์นี่สูตรนี่
เอาเอาสมุดออกมาเขียน อืม
มาส้นศูนย์กับหนึ่งมันได้ส้นน่ะศูนย์กับหนึ่งหลายสูตรเลยเป็นเก้าศูนย์ก็เป็นส้นศูนย์กับหนึ่งเป็นสูตรเฮ็ดก็เลยมาคัดออกตัวนี้ก็เลยมั่นใจว่าเลขกันมากที่มาเก้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งกันบนเพราะว่า
ค่ะ เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเดี๋ยวนี้มั่นใจ
สูตร อืม มั่นใจเท่านั้น
อืมเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สูตรสูตรเต็มนี่ก็มาแปดกับหนึ่งแปดกับหนึ่งกับศูนย์อยู่นี่มันมานำกันหลายสูตร
ค่ะ ได้ปูอั่นสุดสุดเต็มมันออกเก้าสี่หนึ่งสี่เฮาใส่กับปูที่ปูเปิดให้เบิ่งว่าถืองวดบางหนึ่ง
อยู่ในมุดหัวอะไรนี่หัวห้อง
นั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
บ่แม่นคนละหัวดิมันหลายอยู่
โอ้หลายหัวพี่น้อง
คนละหัว
บ่ได้
อืม
ปูเอาให้เบิ่งอยู่พี่น้อง
นี่สูตรบน
โอ้ย ตามหาจนพ้อพี่น้องจักไปรีอยู่ไสมาตั้งว่าโดนพี่น้องแตกสามตัวไปแล้วงวดบางหนึ่งนะคะเนาะ
มาศูนย์โอ้บ่แม่นนี่คนละดินคนละเลย
ปูเปิดอยู่อยู่เหลี่ยมได้บ่บางหนึ่งหั่น
ไม่ใช่วะ
บ่แม่น
บน
เอาบนบน
เลขนี้
ศูนย์
ขึ้นล่าง
บ่บนนี่บน
อันชุดเต็มที่เป็นชุดบนล่างที่เขาข้างเก่าซีทั้งหนึ่งซีแม่ปู
เออเมื่อกี้นี่
เออ
อยู่กันนั่นละอยู่นี่
เอารอ
หน้าแรกบ่
บ่แม่นเล่มนี้บ่
รับชมนำกันนะคะเนาะ
เอาไปเอา
เอ้า
เอานี่ค่ะพี่น้องคะนี่
ไปเป็นหลักฐานอ้างอิง
เห็นบ่ค่ะนี่ ปูคัดไว้นะคะ สรุปล่างว่าซั่นพี่น้อง
หนึ่ง
หนึ่งสิงหา
สิงหาหกห้าครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมา
ก็มีหนึ่งสี่กับเก้าสี่นะคะ ปู่บ่ได้เขียนเป็นระเบียบที่พี่น้องเพราะว่าปู่เฮ็ดไว้ซื้อเจ้าของเองเพราะว่าบ่ได้มีช่อง YouTube มาถ่ายทำนะคะก็ชบาและทีมงานนะคะ
ครับ
คุณพ่อวิไลให้โชคบ่าวกุ้งพารวยนะคะ สาวลาวพารวยนะคะชบาพารวยพึ่งมา
อืมสี่
คนพ่อปู่นะคะเนาะถูกทุกงวดพี่น้องชุดเต็มนะคะเนาะโอ้ยอันนี้ไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะพี่น้อง
นี่
หนึ่งสี่
กับเก้าสี่
เก้าสี่
ค่ะ
สองสี่หกแปดบ่หลายครับ
แตกฮอดสามตัวชุดสามตัวปู่เขียนไว้ใส่บุพี่น้อง
บ่หลายคู่ครับ
เจ้าของก็ไปคัดเอาซุ่มสิบหก
ค่ะ
บ่มักสี่
เดี๋ยวหาอีกก่อนพี่น้องปูจักเอาไว้ใส่ในเหลี่ยมใดบุปูเปิดให้เบิ่งอยู่ค่ะ
ฉันสิคัดให้ดอก
ปูสิคัดให้ในงวดนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ล่างตรงๆตัวเดียว
ฉบาสิเขียนให้นะคะ
มันมันเป็นตัวกลับกับตัวคุณ
อ๋ออันนั้นก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะเนาะ
อืม อืมจุดนึง
เป็นล่างอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
มันก็เลยบ่ได้
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนครับ
อืมมันเลยบ่มี
อืมเอาเดี๋ยวสิเขียนใส่ให้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
มันหลายสูตรมัน
นี่เป็นของงวดที่แล้วนะคะ เนาะปูคัดออกมานะคะ เป็นชุดสามตัวอันส่วนมากนี่คัดออกมาจั่งซี้นี่ส่วนมากสิเข้าตัวตรงเล่นบ่ค่ะคันเข้า
อืมเขาคือเขาตัวคือคัดให้สุด
อ๋อ
คือคัดให้บ่ได้
อาจอาจสิหลายครับพี่น้อง แต่ว่าเข้าตัวตรงเด้อครับเด้อ
ก็บ่ถือว่าหลายสองสี่หกแปดเก้าเก้าสิบตัว
ชุดนี้ได้แปด
สิบตัว
ชุดนี้คัดได้แปดตัว
สิบหางครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเข้าตัวตรงครับพี่น้อง นี่งวดหว่างใดหั้นครับ ห้าเก้าสี่ครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็นงวดวันที่สิบหกสิงหาบ่ค่ะนี่คัดแล้วเนี่ย
สุดๆมื้อนี้ นี่มันที่ สำคัญเลยนี่
สิบหกสิงหา
อ๋อ
อืม
บ่ครับนี่
ชุดสามตัว
คัดออกจากนี่ล่ะซุมนี้คัดออกจากนี่
สองสี่หกแปด แปดหางครับผม
อ๋อ เหลืออยู่แค่แปดหาง
ครับ
นี่ซุมซุมซุมเต็มมันนี่
ตัวนิ่น ตัวนิ่นแม่นบ่ครับนี่ครับ
อืมแล้วซุมเน้นวงเขียนไว้ซั่น
ครับ ตัวนิ่น
เอาเดี๋ยวสิเขียนให้ใหม่นะพี่น้องเนาะ
สี่เก้าแปด ตัวเน้น เจ็ดเก้าแปด สี่เก้าหนึ่ง
แล้วได้ส่วนสิจบมันแต่ว่าสิเฮ็ดไว้ที่แรกเฮ็ดถูก
อ๋อโอ้เก้าสี่เนาะนี่
อืมมีหมดนั่น
บนตรงๆค่ะ
ชุดบนชุดบน
อืมเฮ็ดชุดแรกบัด
แม่น ชุดบนชุด
บนตรงตรงครับ นี่เบิ่งดีดีเด้อ
เฮ็ดไว้บัด
สูตร
เจ้าของก็บ่ซื้อ
ค่ะบ่ซื้อบ่ได้ซื้อ
อืม ยามไปก็บ่มักไปมักหก
เก้าสี่ครับงวดว่างใดหั้น
อืมเอาพี่น้องมาเบิ่งงวดวันที่สิบหก
เน้น เอามาเน้นเน้นเอาใหม่
สิบหกสิงหาคมอ้อลืมเขียนวันที่ให้พี่น้องอีกแล้ว
พี่เน้น นี่คือหก นี่คือคือหกตัวพี่
พี่เว้ยหนูเขียนใส่พี่แล้ว
นั่นล่ะมันก็นั่นล่ะเลข
หนูเขียนใส่กระดาษใหญ่ให้เพิ่นแล้ว
จังว่าสิคัด
สิบหกสิงหานะคะเนาะ
เขียนนี่ก็ได้ดอกตัวน้อยน้อยให้เพิ่น
เลขบ่มีเปลี่ยนแปลงบ่ได้คัด
โอ้มีเปลี่ยนแม่นบ่ปู่
บ่
เลขบ่มีเปลี่ยนแปลง
อืมคันคันลงตัวแล้วคือบ่เปลี่ยน
โอ้คันลงตัวแล้วบ่เปลี่ยนเลยบ่ค่ะชุดเดียวเลย
อืม
เอาพี่น้อง
เพราะก็แนวมันมันบ่แม่นเลขฝันเนาะมันเลขคำนวณมัน
ค่ะเป็นลูกคำนวณเนาะก็สิเปลี่ยนจั่งใดเนาะค่ะ
เลขคำนวณ
อืม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ เป็นแนวทางฝากตอนกัน
มันเป็นสิบสิบสูตรมันคือเราสิคัดได้
เอาชุดเลขล่างมา
อืม มันก็เลย
เอาพี่น้อง
ชุดล่างชุดบน
อันนี้เป็นชุดล่างกับชุดบนนะคะเนาะ ชุดสามตัวแตกไปนะคะ ในงวดที่ผ่านมาหาเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ชื่อฉายาให้ปู่ห้าเก้าสี่เลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งมาถ่ายทำคลิปปู่นะคะ เป็นงวดแรกนะคะเนาะ ค่ะ ปู่เฮ็ดมาโดนแล้วพี่น้อง บ่พลาดจักเที่ยพี่น้องเลขนะคะ ชุดเต็มนี่ก็บ่พลาดล่างนะคะ
เบิ่งนำสิลอยซุมนี้ <laughs> สิบ่คัดซุมนี้เป็นจั่งซั้นเลยอืม
แม่นบ่ปู่
มันสิลอย มันสิลอย
เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็น
มันสิลอยมาเพิ่น
งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วิ่งล่างหกกับเจ็ด ปู่ฟันไปที่เจ็ดเม็ดเดียวนะคะ วิ่งบนศูนย์กับหนึ่งนะคะ แล้วก็หลักหน่วยได้หกเจ็ดแปดนะคะ จับใส่กันเอานะคะเนาะ
เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อพี่น้อง
ปู่ตัวนี้ตัวนี้เฮาคัดออกมานี่มีสิทธิ์กลับบ่คะ เพราะว่าตัว
มีสิทธิ์แหล้วเนาะ
เอ่อ ตัว
มีสิทธิ์ครับ
ตัว ตัวนี้นี่มีสิทธิ์กลับได้
อืมก็คือสูตรในเดี๋ยวมันเป็นอันห้าสี่เก้าเด้เลขสูตรหนึ่ง
อืมอ๋อ
ที่ให้เบิ่ง
เห็นว่ามันชนหลายสูตร มันเลยมีสิทธิ์กลับได้ตัวนี้
อืมมันออก
เอาพี่น้องกลับไว้นำได้นะคะเนาะ เพราะว่ามันชนหลายสูตร
อืมมันหลายสูตร
ปู่เลยว่ามันมีสิทธิ์กลับได้นะคะเนาะ
นี่ก็คือจั่งสูตรนี่เห็นบ่นี่มันมันสามตัวมันเป็นเป็นสี่เก้าเด้มันเป็นห้าสี่เก้าเด้นี่
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
นี่หลักร้อยมันเป็นนี่มันมันเป็นหลักหน่วยมันเป็นเก้ากับศูนย์กับหนึ่งนี่มันจะเป็นมันจะเป็นห้าสี่เก้า
อืม อ๋อ มันชนกันได้
มัน มันชนกันบัด
คันตัวใดชน ชนจั่งซี้ซะ
อืม
มันมีสิทธิ์กลับได้คันสิบกับหน่วยชนกันนี่มันมีสิทธิ์ที่จะกลับได้นะคะเนาะ
มันมีสิทธิ์กลับได้ อืม เมื่อก่อนมันชนเก้าก็เลยวิ่งใส่เก้ามันสิเล่นเก้าหกเก้าสองเก้าสี่บ่มักนี่เห็นบ่ซุมเส้นมันชนเก้าชนเก้าชนเก้าหมด
ค่ะ อืม โอ้ ชนเก่าที่ปู่เขียนไว้งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แต่ว่า
เอาแต่ว่าเอาลองพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอไว้
แต่เจ้าของมันบ่มักบ่มักสี่บ่ซะง่ายๆมักหก
ค่ะ เอา ค่ะ
มันก็เลยบ่นั่น
ถือว่าเป็นความโชคดีกับทางช่องนะคะ ได้มาพบเจอปู่นะคะ บุกถึงที่เลยนะคะเนาะค่ะ พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งนะคะติดตามกันไปนะคะ
เป็นจักบุญเป็นซื่อ
แนวทางของปู่ห้าเก้าสี่นะคะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องนะคะ ได้มีโชคมีลาภนะคะเนาะ สาธุค่ะ
สาธุครับ